สวัสดีครับ ผมมาเสนอ การเปลี่ยนแปลง ครั้งมโหฬารและยิ่งใหญ่ ของประเทศไทยนะฮะ มโหฬารยิ่งใหญ่แบบชนิดที่เรียกว่า เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเลยนะฮะ เปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่เป็นแบบระดับยุคสมัย ซึ่งบางท่านไม่เคยเจอตั้งแต่เกิดมานะครับ การเปลี่ยนแบบนี้เป็นการเปลี่ยน ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะฮะ ของมนุษยชาติเลยนะเพราะว่ามัน นานๆจะ เจอการเปลี่ยนแปลงยุคสมัยที ถามว่าเปลี่ยนเป็นยุคอะไร ตอนนี้ยุค ของโลกตอนนี้เป็นยุค เอ ไอ อยู่ นะฮะ ยุค เอ ไอ นั้นเป็น เรื่องของเทคนิคนะฮะ เทคโนโลยีนั่นเองนะครับ เทคโนโลยีก็ เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่มาเปลี่ยนยุคสมัยเหมือนกัน นะ มันเป็นองค์ประกอบ แต่คนที่จะ รวบรวมองค์ประกอบทั้งหลาย มาเป็น เมกะเลยอะนะฮะ แบบเป็นยุคสมัยของมันที่แท้จริงโดยองค์รวมแล้ว ก็เรียกว่า ต้องใช้ นักปฏิวัตินะนะนักปฏิวัตินั้นมีครบเครื่อง คำว่าครบเครื่อง มีตั้งแต่ ทฤษฎี ไอเดีย นะจุดยืน ยุทธศาสตร์ ยุทธวิธี มีลัทธิ มีแผนปฏิบัติหนึ่ง สอง สาม นะครับพร้อมทั้งมีนวัตกรรมที่จะออกมารองรับอีก สิ่งเหล่านี้ ผมมีฮะ นะ มีอยู่ เรียกว่าค่อนข้างครบ ก็เพียงพอที่จะมา เสนอ ทางเดินใหม่ของประเทศไทยที่ต้องต้อง เปลี่ยน ตามยุคสมัยที่ถูกลิขิตไว้ นั่นหมายว่าเมื่อถึงยุครอสิบแล้วเข้าสู่ยุคสกาววิไลซึ่ง มันใหม่หมดเลยนะครับ ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาว ใหม่สุขสกาววิไล สิ่งที่เรียกว่าใหม่หมดเนี่ย มันไม่ใช่ใหม่แค่ ไปเดี๋ยวไปด่านะแต่มันใหม่แบบเป็นยุคสมัยอะ มันจะเกิดยุค ประชาชนปกครองตนเองละ นั่นหมายว่า จะไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้ว นะไม่มีการเลือกตั้งแค่นี้ท่านก็เห็นว่ามัน โอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่ละนะ เอาแล้วใครจะเป็นรัฐบาล ประชาชนเป็นรัฐบาลเองและเป็นตลอดชีวิตเลย นั่นคือประชาชนจะสถาปนาตัวเองละนะ ไม่ใช้ตัวแทนละใช้ตัวจริงละเหตุที่ใช้ตัวจริงเพราะอะไรเพราะเทคโนโลยีฮะ อ่าเพราะเทคโนโลยี เพราะมีอินเทอร์เน็ต มีดาวเทียมแล้วสองอันนี้ไม่มีหายไปไหน นะฮะ เมื่อมีอินเทอร์เน็ตมีดาวเทียม แล้วมันจะมีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้น นะครับ พร้อมก็มี การเขียนโค้ดที่ฉลาดฉลาด นะจนกระทั่งสามารถเขียนออกมาเป็น Define ที่เรียกว่าเป็น ข้อกฎหมายข้อ เป็นข้อที่ปรับได้เลยนะเป็นกฎหมายที่ปรับไปในตัวเรียบร้อยเลย control ประชาชนเรียบร้อยเลย นะเป็นแบบนั้น และที่นี่ก็จะมีรัฐใหม่ขึ้นมานะเป็นรัฐที่ ประชาชนนั่นแหละเป็นเป็นตัวรัฐเองนะไม่มีการเลือกตั้งต่อไปแล้ว นะมันเป็นเรื่องใหม่ที่ประชาชนจะปรับตัวอย่างไร เมื่อมาเผชิญกับ การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ท้าทายแบบโอ้ จากที่เคยต้องไปเลือกโจรใส่สูทคราวนี้ต้องมาเลือกตัวเองแล้วเป็นตัวรัฐบาลตลอดกาลเลยนะ ดูแลตำบล จังหวัดประเทศตัวเอง แบบนี้ มันใหม่เกินจะปรับตัวทันไหม อันนั้นไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ <laughs> ขอให้มีหัวจิตหัวใจที่จะ เป็นตัวคนไทยที่แท้จริงอ่ะเพราะว่า มันหมายถึงความเป็นอิสระไม่มีใครมาปกครองท่านได้ท่านต้องปกครองตัวเองเท่านั้นจึงจะเป็นคนไทยตัวจริงนะ คนไทยตัวจริงจะปกครองตัวเองนี่คือประชาชน คนไทย เริ่มนึกถึงแล้วว่าเออเราต้องไปเลือกตัวที่สุดทุกทีทั้งๆเรามีอำนาจอธิปไตย แล้วเรามีสภาพเป็นทาสมาตลอด เราจะส่งมอบอย่างนี้ให้กับลูกหลานไปอย่างนั้นเลย ทุกคนก็ไม่อยากส่งให้ลูกหลานนะครับดังนั้น มันถึงเวลาถึงไฟบังคับคล้ายๆมันมีลิขิตแล้วอ่ะของชาติอ่ะ เมื่อถึงยุครอสิบ ก็จะต้องเป็นยุคเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเป็นยุคสกาวิไลผมได้เตรียมทุกอย่างไว้หมดเรียบร้อย ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเรียกว่า road map สองนี่ก็เชิญท่านเขาเรียนรู้ใน road map สอง ซึ่งจะมีการเปลี่ยนอย่างมากมาย นะครับ อย่างเช่นท่านเป็นรัฐบาลเองเนี่ยมันก็เปลี่ยนแล้วหรือเรียกเป็นกษัตริย์องค์น้อยก็ได้ก็ต้องดูแลตำบลอำเภอจังหวัด นะของตัวเองดูแลส่วนกลางอย่างเงี้ย นะครับ แล้วทุกคนมีภารกิจสิบภารกิจ นะครับแล้วก็มีทุนสำรองอีกคนละสิบสองล้านบาท อย่างนี้ถือว่าเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่มโหฬาร นะและการโหวตประชาชนโหวตโหวตเมื่อไหร่ก็ได้เงินเมื่อนั้นอ่ะได้ค่าโหวตบริหารประเทศด้วย นะระดับชาติก็เป็นพัน นะ ระดับจังหวัด ห้าร้อยตำบลสองร้อย แต่เป็นช่วงโปรโมชั่นนะแต่เป็นช่วงโปรโมชั่นนะหมายว่าเป็นช่วง อ่า เป็นช่วง ไอ้สมัยแรกสมัยแรกนั่นเองนะครับจะได้เป็นการกระตุ้นนะ สมัยแรกก็ประมาณสี่ปีนะ นี่คือเรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ มียานยนต์ใหม่ เพราะที่นี่ต้องออกแบบยานยนต์ประจำตัวให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นระบบจราจรก็จะเป็นจราจรไหลนิรันดร์ จะไม่มีรถติดกันอีกต่อไปแล้ว เมืองก็จะสร้างเมืองใหม่อีกตั้งยี่สิบเมือง เมื่อสร้างเมืองยี่สิบเมืองก็เกิด การ จ้างงานมโหฬารนะ เศรษฐกิจเดินขึ้นหมดประชาชนเป็นนักลงทุน นะลงทุนทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ นะ ไม่ต้องไปกู้แบงก์เพราะเงินท่านมีอยู่แล้วไงและระบบการค้านี่เป็นระบบการค้าที่ คุณไม่ต้องไป ผลิตสินค้ามาแล้วมาทำตลาด แต่คุณทำแอนิเมชันเลยนะครับ ทำภาพให้ประชาชนสัมผัสได้เหมือนจริงเป็น V เอ วี ที่ใส่แว่นใหญ่ๆ วี เอ ใช่ไหมฮะ ผมไม่แน่ใจ ก็สัมผัสได้รู้สึกได้เหมือนจริง ไม่ต่าง ก็ออเดอร์ได้เลยนะฮะก็ออเดอร์ได้เลยเพราะสินค้าในระบบการค้าใหม่นี้ คุณไม่จำเป็นต้องเห็นตัวจริงอะ แต่เราแต่เรารับประกันได้ว่ามันจะไม่ต่างไปจากของจริงไปสักเท่าไหร่ นะฮะไม่ต่างไปจาก แปดสิบ คือไม่ต่างไปมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีความเหมือน ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อ่า เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องใหม่ที่ต้องปรับตัวกันใหม่ มีการ แก้ปัญหากันมากมายหลายอย่าง สิ่งใหม่เกิดขึ้นอย่างที่ท่านคาดคิดไม่ถึง นะครับ ก็ไปดูรายละเอียดแล้วกันว่าในนั้นมีอะไรที่ต้องปรับต้องเปลี่ยน ต้องบอกว่าใหม่หมดเลยท่านแทบจำไม่ได้เลยจำโลกเก่าไม่ได้แล้วล่ะนะมันเป็นโลกใหม่หมดเลยต้องเรียนรู้กันใหม่ หมดเลยครับจึงจะ เป็นการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยคำว่าเปลี่ยนยุคก็คือ ประชาชนมาปกครองตนเองอะนะ เป็นรัฐบาลไปตลอดกาล นี่คือยุคใหม่ที่เรียกว่าไม่ใช้ตัวแทนแล้วใช้ตัวจริง อ่าแล้วตัวจริงมีทุนสำรอง แล้วก็มีสภาพเหมือน กษัตริย์องค์น้อยๆนะครับ การที่มีการปกครองแบบใหม่นี้ ถือว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนไป เป็นยุคของประชาชนที่แท้จริงนะครับ ดังนั้นขอเชิญเข้าเรียนรู้ คลิปเป็นตอนไปเพื่อ เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆที่จะ พา ศักยภาพของ มนุษย์ก็คือตัวท่านทั้งหลายเนี่ยครับ มาปกครองตนเอง ให้สมกับชื่อที่เรียกว่า ไทย ผู้อิสระไม่มีใครปกครองท่านได้ท่านต้องปกครองตนเองเท่านั้นขอเชิญเข้าเรียนรู้เป็น ตอนๆไปครับสวัสดีครับ